สวัสดีครับอยู่กับมิตซู SuperPro นะครับ
สวัสดีค่ะโจค่ะมิตซู MP ค่ะ
วันนี้เราพามารีวิวกับรถนี่นะครับรุ่นพิเศษอีกหนึ่งคันนะครับ
ค่ะ เป็นรุ่นฉลอง 60 ปีมิตซูประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โห ก็ครบ 60 ปีไปแล้วกับมิตซูนะครับก็ออกรุ่นพิเศษมาหลายตัวเลยนะครับตั้งแต่ไททัน
ใช่
Xpander
อ่า
เนาะ แล้วก็นี้ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ แต่นี้ครับตัวนี้รุ่นนี้เป็นตัวสีพิเศษด้วย
เป็นสีพิเศษและRed Passion เนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ค่ะ
ตัวเกียร์ออโต้ราคาของตัวนี้นะครับอยู่ที่
40,000 บาทใช
940,000 บาทนะครับ
่
นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวนั่นเองจากสีปกตินะครับ
ใช่แล้ว
สีปกติ 933 นะเพิ่มมา 7,000 บาทนั่นเองได้ออปชั่นพิเศษด้วยนะครับ
ได้สวยแบบนี้เลยใช่ค่ะ
โอ้โหบอกเลย
เพราะว่านอกจากการที่เขาเป็นสีแดงสีพิเศษแล้วเนี่ยตัวรถเนี่ยก็จะมีการตกแต่งพิเศษมาให้ตามจุดต่างๆด้วย
ใช่ จะมีสัญลักษณ์ 60 ปีนะครับตามจุดแต่ละจุดให้เลยนะครับเหมือนเกมจับผิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs>
<laughs> นะครับเดี๋ยวเราไล่กันดีกว่านะครับว่าไอตัวที่ตกแต่งพิเศษตัวนี้มันอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับนี่
ใช่เนาะ มีอะไรกันบ้าง ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยครับตัวล้อนะครับนี่ตัวล้อเราก็จะมีสัญลักษณ์ Passion Red นะครับติดมาให้เรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะสวยๆทั้งสี่ล้อเลยค่ะ
นะครับแล้วก็สีนี้ด้วยเนาะสีนี้ก็เป็นสีพิเศษเท่านั้นเลยครับสำหรับ60 ปีนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมี
ตัวscuff plate
scuff plate ลาย
ใช่ใช่
60 ปีด้วยนะครับอันนี้
ค่ะทั้งสี่ที่นั่งเลย
ติดมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มด้วยนะครับนี่
ใช่
หัวเบาะด้วยโห
หัวเบาะเป็นการปั๊มนูนของตัวหนังค่ะเป็นสัญลักษณ์60ปี
อันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับเขาสลักไว้บนหัวเลยนะครับนี่60
<laughs>
ปีให้เลยนะค่รับนอกจากนี้นะครับตัวนี้ยังพิเศษกว่าตัวปกติตรงที่มี
ใช
Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ
อืม ก็คือสะดวกมากๆค่ะเราก็สามารถเอามือถืออะค่ะเสียบเข้าไปเลยโดยไร้สายนะคะไม่ระยงระยางเกะกะอะไร
นะครับมีปุ่มเปิดปิดด้วยนะไม่ใช้ก็ปิดได้นะครับพอเปิดปุ๊บนี่นะครับ
อืม ใช่
กี้ลองกันแล้วนะครับปึ๊บก็มีไฟติดแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีพวงกุญแจ
พวงกุญแจเป็นซองหนังเนาะซองหนังของมิตซูมาเลยค่ะ
โอ้โหแบบไฮโซมากๆด้วยนะครับแค่กล่องนี้ก็ดูไฮโซนะเปิดเข้ามาโอ้โหข้างในแบบสลักเป็นสีทองกระดุม60
สวยหรูมาก ค่ะ ใช่
ปีด้วยนะครับ
ค่ะ
เท่มากๆ
ด้านข้างตัวรถก็จะมีตัวเป็นตัวเบสเนาะเป็นตัวแบชของ60ปีให้ด้วย
เป็นสัญลักษณ์แปะข้างๆดำๆเล็กๆนะครับใต้กระจกข้างให้ด้วย
มันดูแบบสวยดูแบบไฮโซขึ้น
นอกจากนี้เรายังพิเศษติดให้ด้วยนะครับ
เราแอบติดสัญลักษณ์60ปีที่ท้ายรถให้อีกค่ะกลัวเขาไม่รู้
โอ้โห อันนี้คือแบบติดเสริมเพิ่มความหรูหรานะครับให้60
ใช่
ปีแบบมันต้องมีทั้งคันนะครับนี่แต่
ใช่เลย
แค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับลูกค้าได้สั่งติดเพิ่มด้วยนะคันนี้นะ
ใช่ของเราเนี่ยลูกค้าค่ะเขาสั่งสติกเกอร์นะคะรอบคันเนาะเป็นสีดำเพิ่มให้เพราะว่าลูกค้าก็คือกลัวมันจะแบบแดงไปเนาะก็เอาสัก
ต่อ
two-tone นิดนึงเล่นสีนิดนึงค่ะ
ก็เราก็มีแบบให้เลือกประมาณ20 กว่าลายเลยนะครับลูกค้าก็เลือกเลยนะอยากได้ลายไหนนะครับจิ้มเลือกได้เลยนะครับ
20 ลายใช่ ใช่เป็นราคาพิเศษเลยค่ะ
ใช่นอกจากนี้เราก็ยังมีติดของแถมพื้นฐานที่มากับรถให้ครบด้วยนะครับ
ใช่ในโปรโมชั่นตัวนี้ค่ะลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าเก่ามิตซูของเราอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
ก็สามารถออกด้วยโปรฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนรุ่นนี้ก็ผ่อนเพียง
โอ้โห
12,000 12,000 กว่าเท่านั้น
12,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เริ่มต้นไม่ต้องใช้เงินเลยสำหรับลูกค้าที่เป็นครอบครัวมิตซูนะครับ
คุ้มค่ามาก ใช่ค่ะ
ครอบครัวมิตซูก็คือได้สิทธิ์ตั้งแต่โอ้พ่อแม่นะครับ
ใช่หรือคู่สมรสก็ได้ค่ะพี่น้องแท้ๆกันก็ได้นะคะลูกก็ได้ใช่ค่ะ
พี่น้องแท้ๆหรือลูกก็ได้นะครับนี่ใครมีรถมิตซูนะครับในครอบครัวนะครับเอามาแสดงสิทธิ์ได้เลยนะครับโปรฟรีดาวน์นะครับนี่แต่เงื่อนไขอื่นก็ต้องมาคุยอีกทีนึง
ได้เลยค่ะ ใช่ แถมเรา อ๋อใช่แล้วในโปรฟรีดาวน์นอกจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยเราก็ตกแต่งรถให้ด้วยนะคะมีโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้า
เนาะ
นะคะ
โลโก้อันนี้ก็จะมี3สีเนาะ3สีก็มีโครเมียมอันนี้จะเงินหน่อย
มีสีดำแล้วก็สีแดง
สีดำแล้วก็สีแดงอันนี้เราติดเป็นสีโครเมียมให้มันเข้ากับตัวกระจัง
ใช่ สีโครเมียมเพราะมันดูใช่มันดูแบบรับกันแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นค่ะ
นะครับกันศาสตร์
แล้วก็จะมีตัวกันศาสตร์ค่ะเป็นสีดำนะคะ
อ๋อแล้วก็
แล้วก็มีกระบะ liner ของแท้ค่ะ
ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ
ติดฟิล์มให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ มีตัวฟรีค่าจดทะเบียนกรุงเทพให้ด้วยค่ะ
ค่าจดทะเบียนก็ไม่เสียนะครับก็แสดงว่าลูกค้านี่แทบก็คือไม่เสียเลยนี่แหละ
ใช่ ก็คือ0 บาทจริงๆค่ะ
0 บาทไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับบอกเลยสุดจริงๆนะครับกับโปรนี้นะครับนี่แต่ตัวนี้ก็เนาะรถก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะ60
ใช่ค่ะ
ปีนะครับรถมีจำนวนจำกัดนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษเป็นรุ่นที่น่าสะสมไว้อีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยออกคลิปไปเนี่ยจะมีรถที่ลูกค้าต่ออีกหรือเปล่านะครับถ้าใครสนใจต้องรีบทำเรื่องจองนะครับ
รีบเลยค่ะด่วนๆค่ะ
ตอนนี้อาจจะยังพอมีโอกาสได้รถอยู่นะ
ในรุ่นนี้ก็คือมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
โอ้โหนะครับก็เกียร์ธรรมดาก็เป็น6เกียร์เหมือนกันเนาะออโต้ก็เป็น
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นนะ 6 เกียร์
เป็น GT ด้วยกันด้วยค่ะ
6 เกียร์เหมือนกันทั้งคู่แล้วนะครับ
เซอร์ไพรส์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเราก็ยังมีตุ๊กตาน้องหมาไปเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าถึงบ้านด้วยค่ะ
โอ้โห โอ้โห มาอีกแล้วนะครับน้องหมาตัวบิ๊กเบิ้มเลยนะครับนี่ทุกคันมีน้องหมาทุกตัวนะครับนี่นะครับ
ใช่ ก็คือเป็น signature นะคะออกรถกับเราจะต้องได้ตุ๊กตาน้องหมานะคะ
นะครับ
ไม่ได้นี่ทวงได้เลยนะคะ
หลังๆลูกค้าถามแล้วเอ้ยพี่จะได้ตุ๊กตาไหมของมีทุกคันแน่นอนนะครับ
อ๋อมีทุกคันใช่
แล้วคันนี้เอาไปส่งถึงที่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปพบกันที่บ้านลูกค้าที่จังหวัดระยองค่ะ
ไประยองกันเลยแล้วเจอกันนะครับ
ค่ะแล้วพบกันค่ะ